อยากกินดีอยู่ดี อยากมีอากาศที่ดี ทุกความอยากจะเป็นจริงได้ แค่เราลงมือปลูก เพราะชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีต้นไม้อยู่ล้อมรอบ ปลูกแล้วแชร์ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่อนาคตที่เป็นจริง มาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกัน ปลูกที่ใจเปลี่ยนเพื่อเมือง ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
มหาวิทยาลัยรามคำแหง รับสมัครนักศึกษาใหม่ พร้อมลดค่าหน่วยกิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สมัครออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายละเอียดโทร ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ ถึง สองสี่ เรียนราม ตอบโจทย์การเรียนรู้ในแบบคุณ
ลื่นไม่มีสะดุด ทำความสะอาดทุกคราบสนิม ช่วยหล่อลื่นชิ้นส่วนที่ฝืด เช่นกลอน บานพับประตู ไล่ความชื้นที่เกิดจากน้ำ ช่วยป้องกันการเกิดสนิม สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One กระป๋องสีเหลือง ตัวช่วยในการดูแลอุปกรณ์ของคุณ ด้วยคุณสมบัติการแทรกซึมที่ดี จึงใช้ในงานหล่อลื่นภายนอกได้ทุกประเภท ทั้งอุปกรณ์ในบ้าน อุปกรณ์ในโรงงาน และเครื่องจักรทั่วไป ไม่ว่าจะอีกกี่ปัญหาของการหล่อลื่น สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One ก็เอาอยู่ สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One มีจำหน่ายแล้วที่เดอะมอลล์ทุกสาขา และศูนย์บริการเวนลอยทั่วประเทศ สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One จากเวนลอย เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย ตรวจสอบทุกตลาดหุ้น วิเคราะห์ทุกตลาดการเงินและอัตราการแลกเปลี่ยน พร้อมพูดคุยประเด็นร้อนในแวดวงธุรกิจกับรายการเงินทองต้องรู้ โดยขวัญชนกวุฒิกุล และปิยมิตรยอดเมือง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบ โมงถึง สิบเอ็ด โมง ฟังสดๆทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า ออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทบอม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และ on mobile application Smart Bomb Radio
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับในเวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันพุธที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้ทุกสายตาทั่วโลกจับจ้องไปที่สถานการณ์ในเกาะฮ่องกงนะครับ เพราะว่าวันนี้ หนึ่ง กรกฎาคม เป็นวันสำคัญของที่นั่นครับ ครบรอบ ยี่สิบสาม ปี กับการที่ประเทศอังกฤษส่งมอบเกาะฮ่องกงคืนให้กับจีนแผ่นดินใหญ่ ภายใต้ข้อตกลงก็คือต้องใช้ นะฮะแนวทางหนึ่งประเทศสองระบบนั่นเองนะครับปกติแล้วในวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับฝ่ายของรัฐบาลฮ่องกงก็จะมีการจัดพิธีเฉลิมฉลองขึ้นในขณะที่ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลก็มักจะใช้โอกาสวันนี้นี่แหละครับในการจัดการชุมนุมประท้วงใหญ่ขึ้นมาแต่ว่าปีนี้ สถานการณ์คงจะแตกต่างออกไปครับเนื่องจากสองปัจจัยหลักๆด้วยกัน หนึ่ง ก็คือเรื่องของการควบคุมนะฮะเชื้อโควิด สิบเก้า ครับที่รัฐบาลฮ่องกงก็ประกาศมาตรการจำกัดการรวมกลุ่มชุมนุมกันของกลุ่มบุคคลใดๆก็ตามรวมทั้งการชุมนุมประท้วงในเรื่องการเมืองด้วย วันนี้เองนะครับหนึ่งกรกฎาคมตอนแรกก็มีการขออนุญาต จัดการชุมนุมจากกลุ่มนักเคลื่อนไหว แต่ทางการฮ่องกงก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าไม่อนุญาตให้มีการชุมนุมแต่ว่าก็ยังคงมีบางกลุ่มครับยืนยันจะฝ่าฝืนคำสั่งจัดการชุมนุมกันต่อไป ส่วนปัจจัยที่สองครับอันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญแล้วก็ตอนนี้กำลังถูกจับจ้องจากทั่วโลกจริงๆก็คือเรื่องการประกาศ บังคับใช้ กฎหมายความมั่นคงฮ่องกงฉบับใหม่ครับที่เมื่อวานนี้ตอนช่วง เช้าๆสายๆบ้านเรานะครับก็มีข่าวออกมาว่า คณะกรรมการประจำสภาแห่งชาติของจีนที่กรุงปักกิ่งเนี่ยนะฮะได้มีมติเป็นเอกฉันท์ครับผ่านกฎหมายความมั่นคงนี้ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็มีข่าวว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับได้ลงนามประกาศ ให้กฎหมายนี้ผ่านเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ในที่สุดครับช่วงเวลาประมาณสัก ห้าทุ่มนะฮะของคืนที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่นฮ่องกงหรือว่าสี่ทุ่มตามเวลาในประเทศไทย นางแครีหล่ำครับผู้นำฮ่องกงก็ได้เผยแพร่ประกาศนะครับแล้วก็มีภาพของเธอนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเซ็นเอกสารกฎหมายความมั่นคงฮ่องกงนี่แหละครับประกาศให้มีการเริ่มต้นบังคับใช้ทันทีครับนั่นก็หมายความว่า ตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการเสนอร่างกฎหมายความมั่นคงฉบับนี้ในที่ประชุมใหญ่ของสภาแห่งชาติที่กรุงปักกิ่ง เรื่อยมาจนถึงการประกาศบังคับใช้เมื่อคืนที่ผ่านมา ใช้เวลาสั้นมากนะครับเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมมาจนถึงเมื่อวานนี้คือสามสิบมิถุนายนแสดงให้เห็นชัดเจนครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยทางรัฐบาลจีนต้องการเร่งรัดมากขนาดไหน แน่นอนนะครับว่าพอกฎหมายมีการประกาศใช้แล้วก็ต้องมีการเปิดเผยรายละเอียดของกฎหมายออกมา จากเดิมเราทราบอยู่แล้วนะครับว่ากฎหมายนี้จะออกมาเพื่อกำหนดบทลงโทษกำหนดความผิดในสี่ข้อหาด้วยกันคือ หนึ่ง พยายามที่จะแบ่งแยกดินแดนประกาศเอกราชของฮ่องกง สอง ความพยายามที่จะล้มล้างการปกครอง ล้มล้างรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฮ่องกง หรือรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ สาม ข้อหาก่อการร้าย ใช้ความรุนแรง แล้วสี่ก็คือข้อหาไปชักศึกเข้าบ้าน ไปสมคบคิดกับกองกำลังต่างชาติ เพื่อไปบั่นทอนความมั่นคงของฮ่องกงและจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือตัวความผิดข้อหาต่างๆที่เราทราบมาตั้งแต่ต้น แต่รายละเอียดต่างๆที่เปิดเผยออกมาเมื่อคืนนี้เนี่ยทำให้เราได้เห็นเลยนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้มีการกำหนดบทลงโทษที่เด็ดขาดเข้มงวดขนาดไหน แล้วเรื่องของสโคปนะฮะเรื่องของแนวทางในการที่กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะนำไปบังคับใช้อาจจะกว้างขวางกว่าที่เราเข้าใจในตอนแรกครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ฟังนะครับมาไล่เรียงกันดูว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยรายละเอียดในแต่ละด้านแต่ละมุมเป็นยังไงกันบ้าง มาดูข้อนี้กันก่อนครับ กฎหมายความมั่นคงฮ่องกงระบุชัดเจนนะครับว่า กฎหมายใดๆของฮ่องกงแต่เดิมที่มีอยู่แล้วตามเบสิกลอ ถ้าเกิดไปขัดแย้งกับกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่ ให้ถือว่ากฎหมายความมั่นคงมีอำนาจเหนือกว่า แล้วก็ไปทับไปทดแทนกฎหมายที่เคยมีมาได้ทันที ถ้าเกิดไม่มั่นใจ ถ้าเกิดมีการเห็นแย้งขึ้นมา สุดท้ายคนที่จะมีอำนาจในการตัดสินใจพิจารณาจริงๆ ไม่ใช่ฮ่องกง แต่เป็นคณะกรรมการประจำสภาแห่งชาติของจีนที่กรุงปักกิ่งนู่นเลยนะครับ เอาล่ะ มาดูเรื่องของบทลงโทษครับ มาดูบทลงโทษเพราะว่าปกติเนี่ยกฎหมายอาญาของฮ่องกง บทลงโทษจำคุกมากสุดก็จะไม่เกินสิบปี แต่กฎหมายความมั่นคงฉบับนี้ บทลงโทษสูงสุดไม่ใช่ประหารชีวิตก็จริง แต่เป็นจำคุกตลอดชีวิต นี่คือกฎหมายที่มีบทลงโทษรุนแรงที่สุดในฮ่องกงเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะกิจกรรมการเคลื่อนไหวใดๆก็ตามของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติที่รัฐบาลปักกิ่งเนี่ยจะไปตั้งขึ้นใหม่ในฮ่องกง รวมไปถึงเจ้าพนักงานที่ไปปฏิบัติการไปทำหน้าที่ให้กับหน่วยงานใหม่นี้ จะไม่ขึ้นตรงต่อกฎหมายอำนาจตุลาการของฮ่องกงเลยนะครับ จะขึ้นตรงต่อกฎหมายแล้วก็อำนาจการปกครองของทางปักกิ่งของทางแผ่นดินใหญ่เท่านั้น เพราะฉะนั้นตำรวจเองตำรวจในฮ่องกงไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะไปตรวจค้นหรือว่าใช้อำนาจกฎหมายใดๆไปบังคับกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานความมั่นคงใหม่นี้ เวลาที่เขาไปปฏิบัติงานปฏิบัติภารกิจอยู่ อันนี้มีการระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ กฎหมายฉบับนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วในภาพรวมแล้ว คดีความทั้งหลาย การบังคับใช้จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นของฮ่องกงเองที่จะมีการตั้งทั้งคณะผู้พิพากษาพิเศษเป็นเหมือนกับศาลพิเศษขึ้นมามีการตั้งเป็นหน่วยตำรวจพิเศษขึ้นมานะครับส่วนใหญ่ก็จะยังคงเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นฮ่องกง เพียงแต่ว่าทางจีนแผ่นดินใหญ่ครับก็จะตั้งเป็น ที่ปรึกษาความมั่นคงไปช่วยสอดส่องดูแล แต่ว่าเคสไหนคดีไหนกรณีไหนที่มีความซับซ้อนจริงๆอย่างเช่นกรณีที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลต่างชาติหรือกรณีที่ไป เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติอย่างร้ายแรงกรณีเหล่านี้เป็นไปได้ครับที่รัฐบาลปักกิ่งจะเข้ามาแทรกแซงเข้ามาใช้อำนาจในการพิจารณาคดีโดยตรงซึ่งก็อาจจะหมายความว่า ผู้ที่ต้องสงสัยผู้ที่ถูกจับกุม อาจจะถูกเคลื่อนไปย้ายไปดำเนินคดีที่จีนแผ่นดินใหญ่ภายใต้กฎหมายของจีนแผ่นดินใหญ่ด้วย ซึ่งก็ยังคงไม่ชัดเจนนะครับตรงนี้ว่าพอสมมติกรณีที่ซับซ้อนตรงนี้เนี่ยในกฎหมายระบุไว้ พอไปอยู่ในกฎหมายแผ่นดินใหญ่แล้ว บทลงโทษจะยังคงเป็นจำคุกตลอดชีวิตเหมือนกับที่กฎหมายนี้ระบุไว้หรือไม่หรือพอย้ายไปใช้กฎหมายของแผ่นดินใหญ่แล้วโทษสูงสุดจะกลายเป็นการประหารชีวิตนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้มีการอธิบายไว้อย่างชัดเจนว่าสรุปแล้วบทลงโทษเนี่ย จะขึ้นกับกฎหมายไหนกันแน่ ไม่ใช่แค่ตัวบุคคลครับ รายละเอียดต่อมาก็คือว่า ทั้งบริษัท ทั้งบุคคลนิติบุคคลนะครับหน่วยงานองค์กร เอ็น จี โอ สำนักงานทั้งหลายเนี่ย ต่างก็อยู่ภายใต้กฎหมายความมั่นคงฉบับนี้ทั้งสิ้น ถ้าเกิดไป ละเมิดกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา ถ้าเป็นในแง่ของนิติบุคคลหรือว่าองค์กรเนี่ยอาจจะถูกปรับเป็นเงินฮะ แล้วก็อาจจะถูกคำสั่งให้ยุติการประกอบกิจการการปฏิบัติหน้าที่ในฮ่องกงทันที โดยมีการกำหนดเลยนะครับว่าบรรดาองค์กร เอ็น จี โอ ต่างชาติ สำนักข่าวสื่อต่างๆการใช้งานอินเทอร์เน็ตไปจนถึงสถาบันการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมมัธยมไปจนถึงมหาวิทยาลัยต้องมีการไปควบคุม ให้ เรียกว่าเข้มงวดยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องมีการไปปลูกฝังเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้ ว่าทำไมถึงจำเป็นต้องมีทำไมถึงจำเป็นต้องใช้อันนี้ระบุเอาไว้เป็นรายละเอียดในกฎหมายความมั่นคงฮ่องกงเหมือนกันนะครับใครก็ตามครับที่ถูกตัดสินว่ามีความผิด ไม่ใช่แค่ถูกลงโทษเรื่องของการจำคุกเท่านั้น ทรัพย์สินที่มีอาจจะถูกอายัด หรืออาจจะถูกยึดทรัพย์ได้เลยนะครับ ในขณะที่ มีคนตั้งคำถามว่าแล้วการกระทำอะไรบ้าง ที่จะไปเข้าข่ายความผิดในสี่ข้อหาที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ ยกตัวอย่างครับสมมุติว่ามีการไปทำลาย ทรัพย์สิน ของทางราชการ ไปทำลายตึกทำลายอาคารหรือไปขัดขวางใดๆก็ตามที่ทางสำนักงานของราชการไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ ซึ่งเราเห็นนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการชุมนุมประท้วงอย่างรุนแรงเมื่อปีที่แล้วที่ผมเองเนี่ยไปเห็นมากับตาไปทำข่าวอยู่ที่นั่นเนี่ยนะฮะ ผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งได้ไปทุบทำลายกระจกนะฮะทุบทำลาย ทรัพย์สินของทาง รัฐบาลมีการบุกเข้าไปในสภานิติบัญญัติไปพ่นสีสเปรย์ต่างๆเนี่ย กิจกรรมดังต่อไปนี้คราวนี้ภายใต้กฎหมายฉบับใหม่จะถือว่า เป็นการล้มล้างการปกครองครับเข้าข่ายมีความผิด ต่อมาครับการที่ มีความพยายามไป ทำลายขัดขวางหรือทำให้เกิดความเสียหาย ต่อระบบการขนส่งมวลชนอย่างที่เราเห็นเมื่อปีที่แล้วที่มีคนไปเหมือนกับไปยืนขวางนะฮะรถไฟใต้ดินมีการเอาเอ่อ สิ่งของนะฮะเครื่องกีดขวางอะไรก็ตามไปขวางเอาไว้แถวแถวรางรถไฟเนี่ย อันนี้จะถือว่าเป็นการก่อการร้ายเลยนะฮะ ระบุชัดเจนว่านี่คือการก่อการร้าย นอกจากนี้ใครก็ตามครับที่ไปขอให้บรรดาต่างประเทศรัฐบาลต่างชาติมาคว่ำบาตรมาลงโทษจีนหรือรัฐบาลฮ่องกงอันนี้ก็จะเข้าข่ายครับ มีความผิด ไปสมคบคิดกับรัฐบาลต่างชาติกองกำลังต่างชาติ ก็จะผิดเหมือนกันถูกลงโทษได้เหมือนกันซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันครับเมื่อปีที่แล้วที่บรรดาผู้ชุมนุมประท้วงไม่น้อยไปโบกธงอเมริกา ไปโบกธงอังกฤษรวมถึงไปโบกธงเดิมสมัยที่ฮ่องกงยังอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ ไปเรียกร้องให้บรรดาประเทศตะวันตกเหล่านี้เข้ามาใช้กำลัง เข้ามาแทรกแซงด้วยวิธีการใดก็ตาม ในฮ่องกง คราวนี้ภายใต้กฎหมายใหม่ นี่คือความผิดครับไปสมคบคิดกับกองกำลังต่างชาติ แล้วใครก็ตาม ที่เข้าข่ายว่ามีความผิดตามกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่นี้ จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีครับไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้ง ซึ่งก็น่าสนใจว่า ทำไมกฎหมายที่เพิ่งประกาศให้มีผลบังคับใช้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ถึงต้องมีผลในตอนนี้ ก็เนื่องมาจากว่าตอนนี้กำลังเข้าใกล้แล้วฮะเหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนก็จะถึงช่วงของการเลือกตั้ง สมาชิกสภานิติบัญญัติฮ่องกง หรือว่าการเลือกตั้งสสฮ่องกงที่จะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นบรรดากลุ่มของผู้สมัครที่เรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มประชาธิปไตยแล้วก็มีส่วนสำคัญเป็นแกนนำในการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมาก็มีสิทธิ์ครับที่ภายใต้กฎหมายฉบับใหม่นี้จะถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้รับสมัครทางการเมือง เจ้าหน้าที่ของทางฮ่องกงเองนะครับทางกรุงปักกิ่งด้วยถ้าเกิดสงสัยว่าใครอาจจะกระทำผิดตามกฎหมายความมั่นคงมีสิทธิ์ครับที่จะไปดักฟังมีสิทธิ์ที่จะไปสะกดรอยตาม แล้วก็อันนี้น่าสนใจ เดิมทีเนี่ยเราเข้าใจว่ากฎหมายนี้ครับอาจจะมีผลต่อคนกลุ่มเล็กๆนะฮะต่อคนฮ่องกงที่ถูกจับตามองโดยทางรัฐบาลปักกิ่งเท่านั้นแต่ว่าคราวนี้กฎหมายเนี่ยบอกเลยนะครับว่าจะมีผล กับทั้งพลเมืองฮ่องกงเอง แล้วก็พลเมืองที่เป็นชาวต่างชาติ ด้วยนะครับคนที่เป็น expat คนที่มาทำงานในฮ่องกงเนี่ย ก็จะอยู่ภายใต้อำนาจของกฎหมายฉบับนี้เหมือนกัน ใครที่เป็นชาวต่างชาติถ้าเกิดกระทำผิดไม่ได้ร้ายแรงมาก ก็มีสิทธิ์ถูกเนรเทศออกจากฮ่องกง หรือว่าถ้าร้ายแรงจริงๆก็จะถูกพิจารณาดำเนินคดีแล้วก็มีความผิดถูกจำคุกได้เช่นกันนะครับแต่ว่าอย่างน้อยครับกฎหมายฉบับนี้ก็ระบุชัดเจนว่า อะไรก็ตามที่กระทำมา ตลอดช่วงก่อนหน้านี้โดยเฉพาะตลอดทั้งปีที่แล้วจะไม่ถูกนำมาพิจารณาในกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่นี้เป็นการย้อนหลังอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่เคยมีมา นับจากนี้ไปนับตั้งแต่มีการประกาศใช้เมื่อคืนที่ผ่านมา ถึงจะเอา ตัวบทกฎหมายฉบับใหม่นี้มาจับ เอามาดูอีกทีหนึ่งว่าอะไรที่ผิดอะไรที่เข้าข่ายต้องถูกลงโทษเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะครับว่า สิ่งที่เคยเกิดขึ้นจะไม่มีการพิจารณาคดีย้อนหลังนะครับ และคราวนี้ การบังคับใช้เนี่ย ที่เริ่มต้นขึ้นในแต่ละปีผู้นำฮ่องกงครับก็จะต้องมีหน้าที่ในการทำเป็นรายงานสรุปขึ้นมาแล้วก็ส่งไปให้กับรัฐบาลปักกิ่งได้พิจารณาทุกปีทุกปีว่าการบังคับใช้ตามกฎหมายฉบับใหม่นี้ นะฮะมีความคืบหน้าไปถึงไหนบ้างแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่กฎหมาย ผ่านการอนุมัติแล้วก็เริ่มบังคับใช้ กองทัพประชาชนจีนครับที่ประจำการอยู่ในฮ่องกงอยู่ที่อ่าววิกตอเรียเลยนะฮะ ได้เผยแพร่วิดีโอครับเป็นภาพของเจ้าหน้าที่ ซ้อมการเข้าตรวจสอบเรือต้องสงสัย แล้วก็ซ้อมการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัย ชัดเจนนะฮะว่าต้องการสื่ออะไรนะฮะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็แน่นอนว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วครับตั้งแต่ต้นจากทางประเทศตะวันตก จากสหรัฐจากอังกฤษ ที่มองว่านี่คือการที่ฮ่องกง สูญเสียอำนาจในการปกครองตนเอง จบแล้วกับหลักการหนึ่งประเทศสองระบบกลายเป็นหนึ่งประเทศหนึ่งระบบในขณะที่จีนเองก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันเพราะนี่คือ การมาลงโทษคนที่ต้องการ ให้กลายเป็นสองประเทศสองระบบต้องการให้ฮ่องกงเนี่ยแยกออกจากจีนแผ่นดินใหญ่เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างก็มองคนละแบบกันเนี่ยนะครับปรากฏว่าตลอดทั้งเมื่อวานนี้ครับแล้วก็เรื่อยมาจนถึงวันนี้ มีประเทศต่างๆทั่วโลกครับ ที่ออกมาประณามออกมาเรียกร้องให้จีน ทบทวนกฎหมายฉบับนี้แล้วมากกว่า ยี่สิบ ประเทศด้วยกันครับ มาดูสหรัฐกันก่อนนะฮะแน่นอนสหรัฐครับนอกจากจะออกมาประณามกฎหมายฉบับนี้แล้วเราก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวที่เป็นการ เรียกว่าพุ่งเป้าไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นการไประงับนะฮะวีซ่า เจ้าหน้าที่ของ พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะฮะที่เชื่อว่ามีส่วนรับผิดชอบต่อการไปบั่นทอนอำนาจในการปกครองตนเองของฮ่องกง นอกจากนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทาง สหรัฐเองนะฮะรัฐบาลก็ได้เริ่มต้น การระงับสิทธิพิเศษต่างๆที่ฮ่องกงเดิมทีเคยได้รับจากสหรัฐอย่างเช่นการระงับการส่งออกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงหรือการเข้าถึงเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นแบบ dual use นะครับแบบที่ใช้ได้สองทางนั่นคือเป็นเทคโนโลยีที่อาจจะใช้ในทางการค้าก็ได้หรืออาจจะใช้ในทางทหารก็เป็นได้แต่จริงๆความเคลื่อนไหวนี้เรื่องของการระงับจำกัดการส่งออกเนี่ยนะฮะ มองว่าน่าจะเป็นการ ส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์มากกว่าเพราะว่าฮ่องกงเองก็ไม่ได้เป็นฐานในการผลิตเหมือนกับประเทศจีนนะฮะและส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นฐานในการ ประกอบกิจการประเภทการบริการมากกว่าเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ได้นำเข้าพวกวัตถุดิบหรือว่าเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงอย่างมีนัยสำคัญอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานนี้ครับ ทางคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม เอฟ ซี ซี ของสหรัฐเนี่ยหรือเหมือนกับอารมณ์ประมาณกสทช.ของบ้านเรานะฮะก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับขึ้นบัญชีดำให้หัวเว่ยครับแล้วก็ ซี ที อี กลายเป็น สองบริษัทที่ เรียกว่า เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของสหรัฐนะฮะนั่นก็หมายความว่า นับจากนี้ครับบรรดาบริษัทเอกชนของสหรัฐจะไม่สามารถใช้กองทุนของรัฐบาลมูลค่า แปดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ในการไปซื้อไปหา อุปกรณ์โทรคมนาคมจากบริษัทหัวเว่ยแล้วก็ ซี ที อี ได้อีกต่อไปซึ่งก็ถือว่าเป็นการ เดินหน้าต่อนะฮะกดดันจีนผ่านทางบริษัทหัวเว่ยนี่แหละครับแต่ถึงแม้มาตรการต่างๆที่รัฐบาลสหรัฐจะออกมามากขนาดไหน ทางนางแนนซี่เพโลซีครับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐก็ยังมองว่ายังไม่พอครับสหรัฐต้องกดดันจีนต่อเนื่องเข้าไปอีกครับบอกว่าอยากจะให้ทางรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพิจารณาเครื่องไม้เครื่องมือในการลงโทษจีนทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวีซ่าไปจนถึงการลงโทษทางเศรษฐกิจนั่นก็หมายถึงว่าอาจจะ ไปจนถึงการคว่ำบาตรเลยเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าตอนนี้กระแสเรียกร้องกดดันจีนในฝั่งการเมืองของสหรัฐเนี่ยรุนแรงจริงๆเอามาดูอังกฤษกันบ้างครับประเทศที่ก่อนหน้านี้เคยปกครองฮ่องกงมานานเกือบร้อยปีเนี่ยนะฮะ ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษครับนายโดมินิกราฟก็เรียกกฎหมายความมั่นคงฮ่องกงฉบับนี้บอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ร้ายแรงอย่างมากแล้วก็ยืนยันนะครับว่าอังกฤษจะไม่มีทางหันหลังให้กับประชาชนชาวฮ่องกงจะยังคงยึดมั่นนะฮะตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับคนฮ่องกงในขณะที่จีนเองนะฮะอังกฤษก็กล่าวหาว่าได้ละเมิดคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับอังกฤษแล้วก็เคยให้ไว้กับประชาชนชาวฮ่องกง เดิมทีจำได้ไหมครับท่านผู้ฟังว่าจีนก็เคยบอกอังกฤษแล้วว่าลืมไปหรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยฮ่องกงอยู่ภายใต้การปกครองของจีนแผ่นดินใหญ่แล้วไม่ได้เป็นของอังกฤษอีกต่อไปอย่าไปทึกทักเอาเองว่าฮ่องกงเนี่ยยังคงมีสายสัมพันธ์มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับอังกฤษอยู่นะครับอ่ะมาดูฝั่งของ สหภาพยุโรป อี ยู กันบ้างนะครับประธานคณะมนตรียุโรปครับนายชาลส์มิเชลนะฮะก็บอกว่า อี ยู ครับเศร้าใจ กับการตัดสินใจบังคับใช้กฎหมายของจีนแผ่นดินใหญ่ตรงนี้แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็มีความเคลื่อนไหวจากสภายุโรปที่เรียกร้องให้บรรดารัฐบาลประเทศ อี ยู ครับฟ้องจีนในศาลโลกเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นฝั่ง อี ยู นะฮะในเอเชียก็มีฮะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าไต้หวันนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นโทชิมิสึโมเทงิครับก็บอกว่าเขาเองก็แสดงความวิตกกังวลเป็นอย่างยิ่งในขณะที่ไต้หวันก็นอกจากจะประณามกฎหมายมาตั้งแต่ต้นนะฮะก็ยังคงยืนยันจะหาช่องทางในการช่วยเหลือชาวฮ่องกงต่อไปก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะครับว่าไต้หวันเตรียมที่จะเหมือนกับให้บรรดาคนฮ่องกงซึ่งไม่มั่นใจในความปลอดภัยของตัวเองเนี่ยสามารถลี้ภัยไปยังไต้หวันได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ reaction นะครับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นตลอดทั้งเมื่อวานนี้เรื่อยมาจนถึงวันนี้ซึ่งจีนเองทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็บอกเลยนะฮะว่าจีนไม่กลัวแล้วนี่คือกิจการภายในของจีนที่ต่างชาติตะวันตกไม่ควรเข้ามาแทรกแซงจีนเองจะไม่อยู่เฉยถ้าประเทศไหนมีมาตรการลงโทษจีนจีนก็จะมีมาตรการตอบโต้อย่างเช่นกรณีของสหรัฐจีนก็เริ่มต้นมีมาตรการตอบโต้ไปแล้วนะครับอย่างเช่นการขึ้นบัญชีดำพลเมืองของสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับการลงโทษจีนเรื่องของฮ่องกงตรงนี้ ส่วนในฮ่องกงเองนะครับก็มีความเคลื่อนไหวจากหลายฝั่งหลายฝ่ายมาดูนางแครีหลัมนะครับผู้นำฮ่องกงเมื่อวานนี้เธอก็ได้อัดวิดีโอครับไปเผยแพร่ในที่ประชุมของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์นะครับผู้นำฮ่องกงก็บอกว่าอยากจะให้บรรดานานาชาติเนี่ยเคารพสิทธิ์ของจีนเองครับในการที่จะปกป้องความมั่นคงของประเทศแล้วก็ยืนยันว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ไปบั่นทอนอำนาจในการปกครองตัวเองหรือว่าความมีอิสระในด้านตุลาการในด้านกระบวนการยุติธรรมแต่อย่างใด ในขณะที่ฝั่งต่อต้านรัฐบาลนะครับวันนี้เองก็จับตานะครับว่าถึงแม้ทางการฮ่องกงจะประกาศแบนไม่ให้มีการชุมนุมแล้วแต่การชุมนุมเนี่ย อาจจะยังเกิดขึ้นแล้วจะเกิดขึ้นมีผู้เข้าร่วมมากขนาดไหนหลังจากที่กฎหมายความมั่นคงมีผลบังคับใช้นะครับก็มีข่าวเหมือนกันว่าตำรวจฮ่องกงครับอาจจะมากถึง สี่พัน นายจะถูกส่งไปประจำการไปคอยดูแลรักษาความสงบทั่วทั้งเกาะฮ่องกงในวันนี้นะครับแล้วอันนี้น่าสนใจมากครับนายโจชัววอง นายโจชัววองที่คนไทยรู้จักกันดีนะครับเป็นหนึ่งในแกนนำการชุมนุมในฮ่องกงมาตั้งแต่สมัยการชุมนุมร่มเหลืองปฏิวัติร่มนะครับในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็เรื่อยมาจนถึงปีที่แล้วเดินสายไปทั่วโลกเรียกร้องให้ประเทศต่างๆกดดันจีนทั้งในสหรัฐที่โจชัววองเนี่ยไปถึงสภาคองเกรสในยุโรปในไต้หวันเนี่ยนะครับปรากฏว่านายโจชัววองครับเมื่อวานนี้ ก่อนที่กฎหมายจะมีผลบังคับใช้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ประกาศครับถอนตัวจากกลุ่มการเมืองเดโมซิสโตที่เขาเนี่ยเป็นแกนนำก่อตั้งขึ้นแล้วก็กลายเป็นพรรคการเมืองไปแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็คงจะทราบดีว่าตกเป็นเป้า ของกฎหมายฉบับนี้ แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับแกนนำที่เหลือของกลุ่มเดโมซิสโตอย่างเช่นนายนาธานหลอหรือว่าแอกเนส โจนะครับ ก็ประกาศถอนตัวจากกลุ่มการเมืองนี้เช่นกันแล้วในที่สุดเมื่อวานนี้ครับกลุ่มเดโมซิสโตก็ได้ประกาศผ่านทางเพจ Facebook ของตัวเอง ยุบนะฮะยุติการเคลื่อนไหวเป็นที่เรียบร้อยรวมไปถึง กลุ่มนะฮะที่เรียกร้องเอกราชให้กับฮ่องกงที่มีชื่อว่าฮ่องกง National Front เนี่ยเมื่อวานนี้ก็ประกาศแล้วนะครับว่าปิดการดำเนินการนะครับสำนักงานในฮ่องกงแล้วก็จะเคลื่อนไหวผ่านทางไต้หวันแล้วก็ในอังกฤษต่อไปเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ฟังวันนี้ต้องจับตาตลอดทั้งวันว่าจะมีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นที่ฮ่องกงหรือไม่แล้วก็ในช่วง สิบโมงเช้าวันนี้นะครับตามเวลาในจีนหรือว่า เก้าโมงเช้าบ้านเราทางรัฐบาลปักกิ่งครับทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็เตรียมที่จะแถลงข่าวอธิบายนะครับแล้วก็ชี้แจงเกี่ยวกับกฎหมายความมั่นคงฮ่องกงนี้เพราะฉะนั้นเรามาจับตาดูกันนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้จะถูกนำไปบังคับใช้ในอนาคตอย่างไรแล้วก็จะทำให้ฮ่องกง สงบขึ้นตามความต้องการของรัฐบาลปักกิ่งของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้หรือไม่ครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในเช้าวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันที่เดิมครับทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ส่วนเช้านี้ผมกิตติดิษฐ์ ธนดิษฐ์สุวรรณต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้